สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่ม ศรรามขอโทษไม่รับสายแฟนคลับแห่ให้กำลังใจ เรียกได้ว่าตามติดชีวิตคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวกันมาเป็นระยะหลังจากนักแสดงมากฝีมือหนุ่ม ศรราม เทพพิทักษ์ได้ออกมาประกาศว่าได้หย่าขาดกับอดีตภรรยาติ๊ก บิ๊กบราเธอร์พร้อมแจ้งสาเหตุที่เลิกกับอดีตภรรยาและสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกสาวซึ่งล่าสุดหนุ่ม ศรรามได้โพสต์คลิปตนเองระหว่างอยู่กับลูกสาวพร้อมเขียนแคปชั่นว่าผมกับลูกกราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้รับสายโทรศัพท์เลยถ้าใครที่อยากจะติดต่องานสามารถฝากข้อความทาง SMS หรือ DM มาใน IG ได้นะครับเดี๋ยวผมติดต่อกลับไปนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงครับผมด้วยความเคารพขอบพระคุณครับผม #ซามูไรพ่อลูกอ่อน #การกระทำสำคัญกว่าคำพูด #ติดดินแต่บินได้ซึ่งก็ได้มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอาทิเป็นกำลังใจให้คุณหนุ่มนะคะกลับมาติดตามอีกครั้งหลังจากช่วงก่อนเคย unfollow ไปตอนนี้ขอกลับมาเป็นแฟนคลับเหมือนเดิมนะคะส่งกำลังใจให้รัวๆฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอเป็นกำลังใจให้พี่หนุ่มและน้องวิจินะคะสู้ๆนะคะพี่หนุ่มติดตามพี่หนุ่มตั้งแต่เหินฟ้าดีใจที่เห็นพี่หนุ่มกลับมายิ้มได้อีกครั้งนะคะยิ้มแบบมีความสุขจริงๆก่อนหน้านี้สีหน้าแววตาอมทุกข์ตลอดตอนนี้ถือว่าหมดเวรหมดกรรมกับคนนั้นแล้วนะคะต่อจากนี้ไปขอให้พี่หนุ่มมีงานเยอะๆสุขภาพแข็งแรงน้องวีจิเป็นที่รักของทุกๆคนที่พบเจอนะคะเพราะตอนนี้เราก็เข้ามาดูน้องทุกวันหลงรักสาวน้อยตาโตแก้มป่องนิสัยดีคนนี้ซะแล้วค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ